สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เมื่อนักเรียนใหม่เป็นคนสวยกัน เย่ๆไปดูกันเลย อ่ะ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้เนี่ยนะ จะมีเพื่อนใหม่เข้ามาในโรงเรียนเรา รู้ครับอยู่ห้องเราด้วย โอเค ก็นู่นไงอยู่หน้าห้องพอดีเลย งั้น เข้ามาเลยเข้ามาเลย จริงๆก็เข้ามาได้เลยแหละ แต่เพิ่งเห็นไงว่าอยู่หน้าห้อง เฮ้ยตื่นเต้นอะ เดี๋ยวไม่กล้าเข้า โอ้ย ว้าย ขาวมาก สวยมาก เพื่อนชื่ออะไรเดี๋ยวแนะนำตัวเลยแล้วกันเนอะ ฉันชื่อเชอรี่นะ เชอรี่เหรอ อ้าว ห้องเราก็มีคนชื่อเชอรี่เหมือนกันเลยนี่ <laughs> ก็ไม่รู้จะอธิบายเพิ่มเติมอะไรแล้วว่าอยากถามอะไรก็มาถามเราได้แล้วกัน แต่เราบอกแค่ว่าเราชื่อเชอรี่แล้วกัน <laughs> เขินอายก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก็ได้ อยากนั่งหลังห้องไหมล่ะ ได้หมดเลยค่ะ ได้หมดก็ไป อุ้ย นั่งใกล้เราด้วย ชื่อเชอรี่เหรอ สวยจังอะ เฮ้ย เป็นอะไร เรียนก่อนไหมฮะ ไอ้พวกนี้มันบ้า พวก นี่เธออย่าไปยุ่งกับมันนะ นี่แก เงียบไปเลยนะ นางข้าวหอม เฮ้ย แกนะสวยก็ไม่สวย นี่ สวยให้ได้คือของเชอรี่นี่นะ ฉันจะไม่ว่าสักคำ นี่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเหรอ นี่ เดี๋ยว จะว่าไปถึงความสวยด้วยนะ อย่างสาวผมชมพูเรืองแสงอย่างฉันเนี่ยมันจะสู้ใครได้อะแบบ หมายถึงไม่ใช่สิ สู้ฉันได้ โอ้ย พูดยังพูดผิดเลย นี่ ฉันจะบอกไว้เลยนี่ ฉันผิวขาวขนาดเนี้ย นี่ เดี๋ยว เชอรี่อะผิวธรรมชาติ แต่แกอย่างกับจูออนเนี่ย เฮ้ย เถียงอะไรกันนี่ ฟังก่อนสิ เดี๋ยวจะให้งานนะ เดี๋ยวให้อ่านหนังสือหน้า139แล้วกันเนอะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะ ครูมีติดประชุมนิดหน่อยอะเดี๋ยวจะต้องไปละ ไม่สิ วันนี้ต้องเคลียร์งาน ประชุมมัน อ่ะ งั้นเดี๋ยว ลองอ่านดูไม่เข้าใจตรงไหน ลุกมาถามเลยนะ ลองอ่านเอา เด็กใหม่มีอะไรสงสัยก็ถามเพื่อนได้นะ นี่เธอมีแฟนยังอะ อะไรถามแล้วทำไมเนี่ย เราบอกให้ถามได้แต่ว่าถามเรื่องเรียนหรือว่าถามเรื่องส่วนตัวแล้วได้ไหมอะ หรือว่าจะแบบถามว่าแบบเราย้ายมาจากที่ไหนเราชื่อจริงชื่ออะไรอย่างนี้ดีกว่าไหม นั่นน่ะสิ เป็นบ้าหรือไงเนี่ย อ้าวยายมากี่แกนี่เงียบปากไปเลย เฮ้ย ห้องนี้ยังไงเนี่ย โอ้โห อยู่ห้องหนึ่งซะเปล่าทำตัวอย่างกับเด็ก แบบ โอ้ยเด็กห้องท้ายๆยังน่ารักกว่าเธออีก เอ้า อะไรของครูเนี่ย เฮ้ย มากิเธอชื่อมากิใช่ไหมใช่ใช่ใช่ให้ดูในห้องเนี่ยเธอน่าจะรู้จักสุดแล้วไม่ใช่ว่าเพื่อนคนอื่นไม่อยากรู้จักนะแต่ว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับมากิ มานั่งกับเราไหมอะตรงนี้ก็ไม่มีคนนั่งนะอ้าวเดี๋ยวแล้วแยมโรล่ะ แยมโรเหรอ นางบอกว่านางจะย้ายไปนั่งข้างหลังสุดเลยอะนั่งหลังนู่นน่ะข้างๆ ข้างๆตะกุกไก่อะเอางั้นตรงนี้ก็ไม่มีที่นั่งนั่งได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งละกัน เอาไม่นะ จะย้ายทำไมอะอยากคุยด้วยเฮ้ยทำงานเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้ตายจริง เธอชื่อมากิใช่ไหมคือเราได้ยินชื่อเธอบ่อยมากเลยอะแต่ก่อนที่จะเข้ามาเขาบอกว่าเธอเรียนเก่งแล้วก็รวยมากนี่แหละเพื่อนที่ฉันอยากมี <laughs> อยู่แล้วเห็นไหมทุกคนเนี่ยโอ้ยมากิมันก็สนิทกับคนไปทั่วนี่เป็นอะไรเงียบเลยนะทำงานได้แล้วนี่แกทำอะไรฉันก็กดเครื่องคิดเลขไง เดี๋ยววิชาอะไรคณิตแล้วนี่วิชาอะไรภาษาญี่ปุ่นน่ะ โอ้ยฉันทำเสร็จแล้วเนาะเสร็จตั้งแต่ครูสั่งรอบแรกตั้งแต่ก่อนที่เชอรี่จะเข้ามาอีก เอาเหรอเออสิไม่รู้เรื่องยังจะพูดอีก ฉันผิดเองล่ะ เฮ้ย อ่ะก็ นั่นแหละ อย่าไปแกล้งเพื่อนนะเพื่อนเป็นเด็กใหม่อ่ะโอ้ยห้องเราแบบเป็นคนทัศนคติดีครับผมไม่แกล้งใครง่ายๆแน่ๆเอาให้จริงนะแค่เราเข้ามาเนี่ยเห็นทุกคนมองแล้วก็นั่งยิ้มให้เราอ่ะเราเริ่มกลัวแล้วเอายิ้มให้เพราะสวยเออใช่อย่าไประแวงเลยแต่พวกนี้มันก็บ้าแบบนี้แหละพวกผู้ชายเนี่ยแต่ส่วนเพื่อนผู้หญิงเนี่ยนะบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยเป็นแบบเป็นมิตรแน่นอนมิตรอะไรอ่ะมิจฉาชีพเหรอเฮ้ยเล่นมุกเชยมากก็เป็นมิตรนี่แหละ ฉันคุยกับเพื่อนอยู่อย่ามาชวนอย่างนี้นะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะพยายามคุยกับทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ขอทำงานก่อนดีกว่า เห็นแม่นี่เพื่อนเป็นเด็กเรียบร้อยนะเนี่ย เฮ้ยสวยอย่างนี้เรียนก็เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเพิ่งเข้ามาแล้วแกรู้ได้ยังไงว่าเขาเรียนเก่งอะเอ้าถ้าเขาเรียนไม่เก่งเขาจะได้อยู่ห้องหนึ่งไหมล่ะเออเนอะนี่ก็น่าคิดเหมือนกันโอ้ย เริ่มปวดหัวแล้ว ห้องเรามันก็อย่างนี้แหละ แต่ก็เอาเถอะ ว่าแต่นี่เธอใช้ครีมอะไรเหรอทำไมขาวจังอ๋อเราไม่ได้ใช้ครีมมาจ้ะ เรา ขาวอยู่แล้ว <laughs> นี่ขนาดไม่แต่งหน้าเนี่ยหน้าสดโอ้โหยังสวยขนาดนี้ แล้วนี่ถ้าแต่งเนี่ยนะจะน่ารักสวยขนาดไหนเฮ้ย นี่ทำงานเว้ยเฮ้ยแต่หัวหน้าห้องคนนี้มันเป็นยังไงเนี่ยอ้าวมากี่เป็นหัวหน้าห้องเหรอ อืมใช่ เออ <laughs> ดีเลยจะได้ช่วยเราหลายๆเรื่องด้วยเผื่อบางเรื่องเรายังไม่รู้อะมาเลยสบายมากพร้อมสุดๆแล้วนี่ห้องนี้ไม่มีแอร์เหรอเนี่ยแล้วแอร์มันมาจากไหนอะมันยังเป็นลมเย็นๆอยู่เลยนู่นนู่นนู่นด้านบนด้านบน อ๋อ ไม่เห็นเลยนะเนี่ย นี่ ปกติพอดีว่าโรงเรียนเก่าฉันอะมันมีแอร์เลยอะก็เลยไม่เคยเห็นไม่เป็นไรแหมคนกันเองบอกกันได้เรื่อยๆเออ อ่ะ เฮ้ นี่แหละนะคนสวยเนี่ยนะก็หาเพื่อนง่ายส่วนฉันตอนเข้ามาเรียนใหม่มีแต่คนด่ามีคนบูลลี่ฉัน อะไรอะไรของแกโอ้โหมีแต่คนด่ามีแต่คนบูลลี่แต่เพื่อนเต็มห้องหรือไงนี่คิดเองเออเองอีกก็เล่นละครคุณธรรม เออนั่นน่ะสิพูดบ้าอะไรอะฮะเดี๋ยวเขาก็เลิกคบกับแกทั้งห้องแล้วก็ไปเป็นเพื่อนกับเชอรี่กันทั้งห้องหรอกเนี่ยอย่าพูดให้มาก ฉันก็เชอรี่นะนี่ฉันนั่งฟังทุกคนชมฉันมานานแล้วฉันภูมิใจมากโอ้ยฉันหมายถึงเชอรี่ที่นั่งหน้าค่ะไม่ใช่เชอรี่ที่นั่งหลังสุด เออคิดอะไรอยู่คิดว่าฉันจะพูดถึงแกเนี่ยเอาปากพวกนี้นี่เออ เรียนสนุกนะเนี่ยวันนี้ขนาดเรียนคาบแรก <laughs> แต่ต่อไปอ่ะ เรียนภาษาอังกฤษครูดุมากโอ้แต่ว่าก็เรียนได้ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรมาก โอเค เอ่ม งั้นตอนกลางวันเนี่ยไปกินข้าวที่ไหนเหรออ๋อซื้อข้าวก็มากินในห้องได้เลยเอาไม่มีโรงอาหารให้เหรอไม่มีนะจ๊ะ ถ้ามีมันจะเป็นของม.1 ถึง 3แต่เราม.4แล้วไงก็เลยซื้อเข้ามากินเอง ห้องจะไม่เหม็นแล้วเนี่ย ไม่เหม็นหรอกเพราะว่าตอนกินตอนพักกลางวันเนี่ยเขาจะปิดแอร์เดี๋ยวกลิ่นก็ลอยๆออกไปเพราะเราเปิดหน้าต่างอ่ะอ๋อโอเคโอเค ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอองั้นถ้ากินข้าวเสร็จแล้วมากี่ช่วยพาเราไปดูรอบโรงเรียนได้ไหมได้สินี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมากี่หรอกฉันก็พาไปได้นะโอ้ยไม่ต้องเลยแกฉันบอกให้แกเงียบไปแล้วก็ทำงานให้มันเสร็จนี่เพิ่งเขียนถึงไหนเองเนี่ยโอ้โหเพิ่งจะเริ่มมัวแต่อะไรก็ไม่รู้กับเพื่อนใหม่อ่ะอ๋อก็เพื่อนใหม่เขาสวยเขาน่ารักอยากจะคุยด้วยเออเป็นคนหน้าตาดีไม่เหมือนแกหรอกเอ้าเอ้าเอ้านางนี่นี่ อยู่ๆมาปากอย่างนี้นี่เออ <laughs> โอ้ยดีมากดีกว่าโรงเรียนเก่าเยอะเลยโรงเรียนเก่าด้วยนะเพื่อนอ่ะชอบมาบูลลี่ฉันว่าฉันแบบไปศัลยกรรมมาฮะศัลยกรรมงงดูจากหน้าโอ้โหคิดมาได้ศัลยกรรม เขาก็บูลลี่ว่าฉันขาวอะขาวเหมือนเอาแป้งมาทาตัวอะไรเงี้ย โอ้ยดีแล้วที่ย้ายมาบอกเลยที่นี่นะครอบครัวดีเด่นมาก หยุดคุยกันได้แล้วนี่จะคุยก็คุยกันดีๆเออไม่ใช่แซะกันไปแซะกันมาให้เพื่อนฟัง อ่ะเดี๋ยวจะหมดค่าพอดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเขียน39ให้นะแล้วก็ส่งสมุดตอนกลางวันโอเคไหม โอเคค่ะโอเค อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว